Zhong Shanshan ชายที่รวยที่สุดในประเทศจีนกับฉายาหมาป่าเดียวดายผู้ไม่ร่วมธุรกิจกับใคร และไม่สัมพันธ์การเมือง เรื่องของเขาเกิดมาเมื่อ 69 ปีที่แล้วในหางโจวด้วยความลำบากในวัย 12 ปีเขาต้องออกจากโรงเรียน จนเขาพอเริ่มมีตังค์ก็กลับเข้ามาเรียนต่อ หลังเรียนจบก็ทำงานเป็นนักหนังสือพิมพ์ในสายข่าวธุรกิจอยู่ 5 ปี ด้วยความที่เป็นคนสนใจในแวดวงธุรกิจเลยหันไปเป็นเซลล์ขายน้ำแต่สุดท้ายด้วยวิสัยทัศน์และโอกาสเขาได้เริ่มทำธุรกิจยาเสริมของท่านชายด้วยวัย 30 ปีทำอยู่ 3 ปีก็มีกำไรหันมาทำธุรกิจที่เขาสนใจก็คือบริษัทน้ำและทำการตลาดถึงข้อดีของน้ำแร่ถ้าใครเคยไปประเทศจีนจะเห็นว่าน้ำในประเทศจีนมีหลายแบรนด์มากๆ ตัวถูกนี่รสชาติกินไม่ไหวจริงๆ ส่วนราคาแพงก็เหลือเกินกับแต่น้ำขวดแดงของ Zhong Shanshan มันสามารถพบได้ทั่วไป มีราคาใกล้เคียงกับประเทศไทย และคุณภาพของน้ำก็อยู่ในเกรดที่เรียกว่าดีเลยทีเดียว นี่คือกลยุทธ์การทำการตลาดแบบควบคุมต้นทุนที่ดีมากๆทำให้น้ำดื่มหนงฟู่ของ Zhong Shanshan กินส่วนแบ่งตลาดในประเทศจีนไปเยอะมาก และด้วยค่านิยมของคนจีนที่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่ชอบของหรูหราแต่สำหรับเรื่องกินเท่าไรเท่ากัน คนจีนจ่ายไม่อั้นและหลังจาก Zhong Shanshan วางโครงสร้างธุรกิจบริษัทน้ำของเขาได้ไม่นานก็พาเข้าตลาดหุ้นและสุดท้ายมูลค่าธุรกิจของเขาก็เติบโตอย่างก้าวกระโดดจนเขากลายเป็นชายที่รวยที่สุดในประเทศจีน